ปัญหาการทุจริตในระบบราชการไทยบางครั้งผมก็มองว่ามันเกินเยียวยานะครับ เกินเยียวยาหมายถึงว่ามันมีการทุจริตเป็นระบบจนแก้ไขยากไปแล้ว ถามว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเนี่ยคนรุ่นไหนจะแก้ปัญหาการทุจริตได้ ผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะแก้ปัญหาการทุจริตในเรื่องนี้ได้ เพราะว่า จากแนวคิดของนักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่นี่ผมมองว่า มันน่าจะเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ ทั้งด้านลบพอสมควร โอกาสก็คือว่าถ้าคนรุ่นใหม่เหล่านี้มีไฟแรงมีโอกาสทางการเมืองมีโอกาสทางสังคมนี่ ก็น่าจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ แต่ในทางกลับกันคนรุ่นใหม่บางกลุ่มนี่ ก็มีปัญหาว่ามีส่วนร่วมในส่วนของพวกธุรกิจสีเทาเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นจุดด้อยและก็จุดเด่นของคนรุ่นใหม่ที่จะมาแก้ไข แต่ถามว่าคนรุ่นเก่านี่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาการทุจริตได้หรือไม่ สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ เท่าที่เห็นมาครับ จนปัจจุบันนี้ก็อายุเยอะแล้วเนี่ย คนรุ่นเก่า ถ้าเป็นนักการเมืองก็เล่นการเมืองแบบเก่าๆ ถ่ายทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการที่ไม่ยอมปรับตัวกับโลกยุคใหม่ แล้วก็อยู่กับ ความคิดเดิมๆ อยู่กับความคิดที่ว่าการทุจริตนั้นบางครั้งก็ต้องยอมผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง มันถึงจะอยู่ได้ อันนี้ผมมองว่าเป็นความคิดของพวกข้าราชการรุ่นเก่า แล้วก็นักการเมืองรุ่นเก่าบางคนนะครับ ที่ยังมีความคิดแบบนี้อยู่ ไม่พยายามที่จะปรับตัวกับโลกยุคใหม่ การทุจริตเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในเชิงนโยบาย ในเชิงเศรษฐกิจ ในเชิงรูปแบบอะไรต่างๆก็ตามนะครับ การทุจริตเหล่านี้มันลุกลามมาสู่ภาคการเกษตร ภาคการเกษตรของเราเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างครับ ในเชิงโครงสร้างในเชิงของการทุจริต ทำไมผมถึงบอกว่าการทุจริตมันแก้ยากแล้วก็มันลุกลามมาถึงปัญหาในเรื่องของการเกษตร จริงๆมันก็มีมานานแล้วละครับ ในเรื่องของการทุจริตในเชิงนโยบายในเชิงของการทำการเกษตรเนี่ย ท่านสังเกตเห็นไหมครับว่า นโยบายต่างๆที่รัฐบาลออกมาไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลยุคนี้นะครับ ทุกยุคทุกสมัยที่ออกมาเนี่ยจะต้องมีนโยบายใดนโยบายหนึ่งครับที่นายทุนหรือว่าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่มีอำนาจจริงๆนั้น ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะนายทุน หนุนหลังคนที่มีอำนาจหนุนหลังพรรคการเมืองอยู่ สุดท้าย นโยบายต่างๆที่ออกมาก็จะต้องมีการตอบสนองนายทุนอยู่นโยบายใดนโยบายหนึ่งไม่มากก็น้อยครับสำหรับเรื่องนี้ ถามว่าการทุจริตในภาคการเกษตรมันมีอะไรบ้าง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ เท่าที่ข่าวที่ผมจำได้นะครับ เช่น ถ้าภาครัฐมีการซื้อพืชพันธุ์ต่างๆ เช่น กล้าต้นกล้ายางนาต้นกล้ายางพาราต้นกล้าอะไรต่างๆก็ตามนะครับ หรือว่าโครงการที่มีการเลี้ยงปศุสัตว์อะไรต่างๆก็ตามที่ผ่านมาเนี่ย สุดท้ายมันมักจะมีข่าวเรื่องของการทุจริตเสมอมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันลุกลามมาถึงภาคการเกษตรของเราถามว่าลุกลามมานานแค่ไหนแล้วมันมีมาตั้งนมตั้งนานแล้วครับเรื่องพวกนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันลุกลามจนชนิดที่เรียกว่ามันเข้าไปสู่ DNA ของใครก็ตามนะครับที่มีอำนาจถืออำนาจแล้วก็ข้าราชการบางคนก็ให้ความร่วมมือด้วยในส่วนนี้ ดังนั้นการทุจริตไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นหรือแม้แต่เกษตรกรของเราเองครับการทุจริตนี่ก็ยังมีอยู่เป็นปกติถามว่าเกษตรกรมีส่วนในการทุจริต กับเขายังไง ในเรื่องนี้เกษตรกรหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเกษตรกรบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรามีส่วนร่วมในการทุจริตยังไง ท่านเคยไปอบรมในส่วนของการเกษตรไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรอะไรก็ตามที่หน่วยงานภาครัฐจัดขึ้น ไม่ว่าจะส่วนของทางอำเภอจังหวัดหรือว่าท้องถิ่นจัดขึ้นเนี่ย บางโครงการนะครับท่านสังเกตดูดีๆก็ได้ว่าเวลาที่เราไปเซ็นชื่อเนี่ยเราเซ็นชื่อเพื่อเข้าร่วมประชุมแต่ในการประชุมหรือว่าการอบรมนั้น มันจะมีค่าเบรกค่าอาหารค่าอุปกรณ์ค่าพืชพันธุ์ค่าไก่ค่าอะไรต่างๆก็ตามนะครับที่หน่วยงานทางราชการนั้นซื้อมาเพื่อที่จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการอบรมหรือว่าซื้อมาเป็นของแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วถามว่าสมมุติว่าเขามีการแจกพันธุ์ปลา มีการแจกลูกไก่ลูกเป็ดเนี่ย ท่านเคยไปถามไหมครับว่าเขาซื้อราคามาตัวเท่าไหร่จุดนี้แหละครับที่เกษตรกรมีส่วนร่วมแต่ถามว่าเกษตรกร เคยสนใจหรือว่ารับรู้ไหมเกษตรกรไม่รับรู้ตัวผมเองก็ไม่รับรู้นะครับว่าเขาจะซื้อตัวเท่าไหร่ไม่เคยถามด้วยครับ แล้วถามว่าทำไมไม่เคยถาม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถามที่จะต้องไปรับรู้ว่าเขาซื้อตัวแล้วเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ใช่คนขายของฟรีเราก็รับผมเองก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งก็ คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถามว่าเรื่องนี้มันเป็นการทุจริตไหมมันเป็นการทุจริตครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาซื้อไก่มาให้เราเนี่ยเอามาเลี้ยงเนี่ยตัวละ50 บาทครับสมมุตินะครับว่าตัวละ50 บาท แต่เอกสารจริงๆที่เขานำไปเบิกที่เขานำลายเซ็นที่เราเซ็นรับของไปนะ นำไปเบิกอาจจะตัวละ80 บาทตัวละ100 บาทก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นบางโครงการที่มันมีการทุจริตในรูปแบบนี้พี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะรู้แต่ก็ไม่สนใจอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่หลายครั้งหลายคราวที่โครงการในลักษณะนี้มันมีการทุจริตในเชิงของการจัดซื้อจัดจ้างอยู่มากพอสมควรเพียงแค่ว่าพี่น้องเกษตรกรไม่ได้สนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราได้ของฟรีเราได้กินน้ำเย็นๆได้ฟังอบรมซึ่งเกษตรกรบางคนเขาก็ไม่อยากไปหรอกครับแต่บางครั้งมันก็จำเป็นเพราะว่า บางทีผู้ใหญ่บ้านกำนันก็มาขอร้อง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็มาขอร้องว่าให้เข้าร่วมอบรมหน่อยจะมีของแจกนะ ถ้ามีของแจกเราก็ไป อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในการทุจริตของประเทศไทยไม่ว่าจะเชิงในส่วนของการเกษตรเอง หรือว่าการทุจริตที่ระดับใหญ่โตขึ้นไปนะครับ เช่นระดับการก่อสร้างที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ตึกถล่มลงมานี่ ทุจริตหรือไม่ทุจริตก็ไม่รู้แล้วครับ แต่ละคนก็หาข้อมูลเอาครับ เพราะว่ายังไม่มีความแน่ชัดว่าตึกเนี้ยที่สร้างอยู่เนี่ยแล้วก็ถล่มลงมาในช่วงที่มีแผ่นดินไหวเนี่ย ไม่รู้ว่าทุจริตหรือว่า สร้างได้มาตรฐานแล้วแผ่นดินไหวมันรุนแรงเกินจนตึกรับไม่ได้หรืออะไรไงอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าข้อมูลยืนยันที่แน่ชัดนั้นยังไม่ออกมาการสืบสวนสอบสวนนั้นกำลังดำเนินการอยู่ก็รอดูแล้วกันนะครับว่า ตึกสตง.ตึกนี้ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการออกแบบหรือว่าการคุมงานหรือว่ามีการทุจริตหรือไม่ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่าบทสรุปเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าหากว่าประเทศไทยมีการทุจริตแบบนี้ ทั้งในภาคอุตสาหกรรมภาคการเมืองภาคข้าราชการภาคการเกษตร มีการทุจริตแบบนี้กันอยู่เนี่ย ผมว่าประเทศไทยต่อไปในอนาคตเนี่ย มันก็คงไม่ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับทำไมการทุจริตถึงฉุดรั้งการพัฒนา เพราะว่าการพัฒนาเนี่ยเงิน100 บาท แทนที่ชาวบ้านจะได้สัก 70-80 บาท กลับกลายเป็นว่าชาวบ้านได้ประโยชน์จากเงิน100 บาทจากภาครัฐนี่ อยู่แค่ 20-30 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเงิน100 บาทเนี่ย เราจะพัฒนาก้าวกระโดดไปถึง3 ปี ถ้าเราใช้ปีละ 30 35 40 บาท ถ้าในเงิน100 บาทนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปีแรกใช้ 30 ปีที่ 2 ใช้ 35 ปีที่ 3 ใช้ 35 แต่ถ้างบประมาณของรัฐปีเดียวเขาใช้100 บาท แต่มีคนทุจริตเงินหลวงเหล่านี้ไปประมาณ 65 บาท ชาวบ้านได้เพียงแค่ 35 บาท จากเงิน 100 บาท ดังนั้นงบประมาณเหล่านี้แทนที่เราจะดึงอนาคตอีก 2 ปีข้างหน้ามาไว้ในปีเดียว ก็คือให้มันมีความเจริญก้าวหน้า แทนที่เราจะเจริญระดับนี้ในอีก 3 ปีข้างหน้า ก็กลายเป็นว่าปีนี้เราดึง 2 ปีข้างหน้ามาไว้ในปีนี้ปีเดียว จากงบประมาณ 100 บาท แต่สุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้ งบประมาณ 100 บาทก็จริง แต่ประชาชนได้ประโยชน์เพียงแค่ 35 บาท ก็กลายเป็นว่าอีก 2 ปีข้างหน้าเราก็ต้องรอต่อไป เพื่อที่จะพัฒนาให้เท่าเทียมกับในอนาคต ที่มันควรจะเป็นในปัจจุบันนี้ ดังนั้นในเรื่องของปัญหาการทุจริตของประเทศไทยนั้น ผมว่า หนักหนาสาหัสพอสมควรครับ คนไทยบางคนหรือแม้แต่ตัวผมเองก็มองว่าอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเขมรอย่างเช่น ลาวแบบนี้ครับ จีนเข้าไปลงทุนมีการทุจริตกันมากมายจนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ย สุดท้ายทุกวันนี้ผมว่าประเทศไทยนี่กำลังเดินตามประเทศลาวเดินตามประเทศเขมรเข้าไปทุกทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าระบบราชการไทยที่มันทุจริต จนแก้ไขยากเนี่ย มันจะเป็นปัญหาว่าในอนาคตลูกหลานของเราเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตพอสมควรเพราะว่าถ้าระบบเศรษฐกิจไม่ดีมีการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการทุนจีนสีเทาเยอะแยะมากมาย ต่างด้าวก็เต็มประเทศแบบปัจจุบันเนี่ย ลูกหลานไทยนี่จะอยู่ยาก ทำไมถึงอยู่ยากเพราะการทำมาหากินนั้นต้องมีการแย่งชิง ใครที่สามารถเข้าถึงหน่วยงานรัฐสามารถเข้าถึงผู้มีอำนาจได้คนนั้นก็ได้เปรียบ ทั้งที่ประเทศไทยนี่บอกตัวเองว่าเป็นโลกเสรีเป็นประชาธิปไตยสุดท้าย เมื่อระบบราชการไทยมีการทุจริต คนใหญ่คนโตคนมีอำนาจทางการเมืองคนมีอำนาจทางการปกครอง ทุจริตเสียเองสุดท้ายภาระของประเทศก็ตกมาอยู่ที่ประชาชน แล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยจะเป็นยังไงในอนาคตดังนั้นภาคการเกษตรของเราเนี่ย การทุจริต ระหว่างหน่วยงานรัฐกับประชาชนเนี่ยมันก็มีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะนะครับจริงๆแล้วภาคการเกษตรนี่มีการทุจริตอยู่แต่ ถ้าเทียบกับหน่วยงานอื่นกระทรวงทบวงกรมอื่นหรือว่า ภาคอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยเรามีน้อยนิดนะครับอาจจะไม่เยอะแต่การทุจริตโดยรวมของประเทศหรือว่าถ้ารวมการทุจริตในทุกรูปแบบนั้นประเทศไทยทุกวันนี้น่าเป็นห่วงครับ